ค่ะขอเรียนเชิญอาจารย์สวิงค่ะ
ค่ะสวัสดีทุกทุกท่านค่ะ ก็จะเข้าจะเข้าเอ่อหัวข้อเข้าว่าก็ ตื่นเต้นแล้ว
โอ้อาจารย์น่ารักจังเลย
คุณน้อยศึกษาพ่อว่าของพระอาจารย์ที่กงนะคะ
ค่ะได้หมดเลย
เอ่อ ค่ะ ปัญญาชนค่ะนะ
โอเค
ลอง
ภาษาภาษาไทยด้วยใช่ไหม
เอาเอาเป็น เอาเอาภาษาไทยกับภาษาจีน
ได้ทุกภาษา
จีนก่อนและไทยก่อนดีคะ
ได้หมดเลยค่ะ
<laughs> เอาไทยก่อนและจีนก่อน
เอาภาษาจีนก่อนค่ะแล้วก็แปลตามหลัง
จ้าจ้า ค่ะขอบคุณค่ะ เตียนซือเสียงจีไหลจื้อท่าเสียงอีตี เจอเคยเหี่ยวกิงเคยโอยันเหอตั้งตีผู้อี เตียน不断无语不去世事西里，哪怕是哪怕是千里，叮叮相印，共舞春风化雨，为点儿闹当我们有能相聚，不见守护，勉励同心协力，共创造美好的幸福园地。花园上佛所美丽，天对出东墙保持，让我们是头头去训练电机，拯救那苦爱灭绝。ให้เป็นไทยนะคะ ปัญญาชนรวมชุมนุมจากทุกทิศทุกทางต่างมา บุญญานี้ใช่บังเอิญหาได้ง่ายได้ ยอมใจวันผูกไม่ขาดสายทิ้งไปไกลห่างต่อให้ไกลวันนี้อยู่แสนไกล ดวงใจ ต่อดวงใจ อาบอิ่มในลมฝนแห่งธรรม ใช่คุณติดกันฟ้าป่าทานเราพบกันอย่างไร ใจเราร่วมส่งร่วมปรึกษาร่วมแรงพลังร่วมสร้างสรรค์ส่วนวิเศษให้ดีงามสมบูรณ์ ชีวิตโลกีลวงโนล่อหลอก ใจ ไร้เดียงสาควรถนอม มาเราจับมือไว้พากันสร้างมรรคผลเถิด ด้วยคนในทะเลทุกยาก มาเราจับมือไว้พากันสร้างมรรคผลเถิด ด้วยคนในทะเลทุกยาก